หายไหม
หาอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ในละตะขอ
เนี่ย
แล้วจะใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
อย่าหมิน
ใช้เหยื่ออะไรตกอ่ะ
อ่ะ
ไหนดูป้ามองไม่ค่อยเห็น เอาไหมล่ะจะสอนให้ ไม่งั้นมันก็ไม่เป็นสักทีดิ
ไม่เป็นที่ลงมาตัวหมวก
ไม่ใช่ไม่งั้นมันก็ไม่ได้สักทีครั้งหน้าถ้าเกิด ป้าไม่อยู่ จะให้ใครมัดให้
ก็ให้ป๊าป๊า
โอ้ย
เฮ้
ก็ต้องฝึกแต่เนาะ
พี่แบงค์ด้วย
เมื่อวานได้มาตกกับใครอะเมื่อวาน
กับพี่แบงค์
เอา แล้วไอ้นี่ไม่ได้ลงเหรอไททันไททันไม่ได้ลง
ฮะ
เขาไปซ้อมบอลทำไมเราไม่ไปซ้อมบอล
แต่ตั้ง ซ้อมอะไร ไม่มีโทรศัพท์
ไม่มีโทรศัพท์ทำไมไม่ถามแม่ว่าเขาให้ซ้อมหรือเปล่า
ไม่รู้ จะถามแม่ได้ไงก็บอกอยู่ไม่มีโทรศัพท์
มันก็ต้องไปซ้อมไหมล่ะจะแข่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ เมื่อวานพี่โรไม่รู้
เอาเอาเสร็จแล้วนี่
เพราะปกติก็ถามพี่แบงค์
เออ
พี่แบงค์ไม่เห็น
เอาเลยไหมเอาเสร็จแล้วนี่
ได้ป้า
เราจะใช้เบ็ด ศูนย์จุดสาม นะครับ นี่ก็ประมาณนี้
แต่ไม่มีเหยื่อหนู
เหยื่อนี่ดิ เอานี้ไหมล่ะลองเอาเหยื่อ มันไม่มีเนาะเหยื่อไอ้นี่นะ ไม่มีก็ไม่มี
ป๊าเอาเหยื่อเหม็นใส่ให้หน่อย
เออใส่เอง
มันเหม็นน่ะ
เอา ไม่งั้นเขาจะเรียกเหยื่อเหม็นทำไมล่ะก็เหยื่อเหม็นมันก็ต้องเหม็นไหมล่ะ
มันขี้เดียจ
เหยื่อเหม็นมันก็ต้องเหม็นนะเนาะ ตกปลาประมาณ กลัวเหยื่อเหม็นมันก็ไม่ใช่แล้ว
หายใจลำบาก
อันนี้จะใช้ทุ่น ตกแบบทุ่นตะกั่วนะ
แหวะ เยี่ยว เฮ้ยโคตรเหม็นอะ
ใช้มือจุ่มๆใช้เบ็ดเกี่ยวเอาก็ได้
แหวะ เฮ้ย ปลาร้าใช่ไหมเนี่ย
ปลาบ้า
เฮ้ย โอ้ยดีไม่เห็นจุ่มได้เลย
ความรักเธอ
ใครดมมีบวกเลยไม่อยากใช้
ยูโรไม่รู้แงะเอาอะไรไปบ้างของป้า หายหมด ของ
ยูโรไม่เคยไง
ไม่เคยได้อยู่กับที่เลย
ป๊าป๊ามันเอาจุ่มไม่เห็นได้เลย
ของเสริงมี แกะออกไม่เคยเก็บให้ป้าเหมือนเดิม
ไม่เห็นได้เลยแบบที่หนึ่ง
ไม่เห็นได้อะไร ไม่เห็นได้เลย
เกี่ยวไม่เห็นโดนเลย เกี่ยวก็เหม็นเหม็น ยูโรจะไม่ใช้ละ อืมให้ยูโรตกปลายูโรจะมาซื้อ อาหารให้มา